ซอยๆนกคุมหลี่นกคุมรีบินเข้าใบเตย
ซอยๆนกคุมหลี่นกคุมรีพิงคาไฟเตอร์ซุปพวกคนเคยบ่รู้จักนักร้องบ่
Kar เก้าแปด อืม ใจเย็นนะ จ้ะ หืมเยอะว่ะ สไนเปอร์ แน่ๆ <laughs> ทำอะไรลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบิน แม่งเอ้ย พอได้มุมยิงไหม <laughs> ใจเย็น โอ้ย สองร้อย damage เหรอวะ ทำไมยิงตัวก็ตายวะ อ๋อ สองร้อย damage เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าสองร้อย damage <laughs> นึกว่ามันเจ็บ ยิงตัวก็ตายก็มาสิครับ อืม เฮ้ย ขึ้นให้หน่อยดิ อะไรวะเนี่ย หัวแตก ไม่ดีละ ไม่ดีละ หลบ เย้ missile เฉียวหน้าโอ้ย โอ้ เซียนอย่างวะ เฮ้ย เกินไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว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 กูเล่นเซาแล้วนะ เฮ้ย อย่า โอ้โห หาไม่เจอว่ะ อ๋อนู่น ฮู้ฮู้ โอ้ย อะไรวะนะ นู่น ยิงไงให้โดนดีวะอุ้ยโดน <laughs> เดินได้ไงวะ อุ้ย เฮ้ย โคตรฟุกบอกเลยมั่วมา เฮ้ย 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 ไกลเกิน โอ้ โดนรถ ใจเย็น หัวแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ วัดก็ได้ไกลๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยกระสุนจะหมด โอเคมันตรงๆเลยนี่หว่า เล็งตรงๆได้เลย คาปืนแม่งแรงเลยว่ะ หืม เออยิงตัวแล้วไม่ยิงหัวก็ได้ อาเต จะเอา แขนไว้แขนแขน ไอเด็กขี้แขน ขอแค่โดนอ่ะ โอ๊ย โถ่เอ้ย อุ้ยทะลุสอง double ยิงแบบ double
Double หี
อะไรยิงไม่โดน What หวัดดี อุ้ย อือฮู้ ฮู้ฮู้ สองร้อย damage นี่มันของแท้ คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณหืม นี่แอสเซลเยอะ โอ้นู่น เอานู่น เอานู่นแตก ให้หมด คาเก้าแปด เออ แตกคู่โอ้โหยิงแบบ double
กูมีสองหี double หี
เอายืนอุ้ย ยิงตัว อุ้ย สองร้อย damage สะใจโว้ย ลุย ต่อเนื่อง อืมสโมก ใช่ปะนะ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า เฮ้ยใครยิงวะ มาอีกแล้ว ไหนวะมันยิงจากไหนวะ เฮ้ย คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เฮ้ย ไม่โดน เห็นอยู่หลัดๆไม่น่าเลย นอนเลยเหรอวะ ไม่ทันเจ๊ผมไวกว่า ใครอะ เดี๋ยวก็ double หัวหรอก โผล่มาแบบนี้ จัด double หัวให้เขาหน่อยดิ อด มา ไปดิ แม่งเอ้ย Double triple อะไรวะ โอ๊ย ไม่เลยเริ่มหมั่นแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวละ โอ้ยของอเมริกา เสียงเรือด่วนเจ้าพระยา กูว่ากูโดนแน่เลย เอาไงดีวะ จะลงล่างหรืออยู่อย่างงี้ ตรงนี้แล้วกัน ลุกขึ้นมาเพื่อนเฮ้ยกูลืมสโมก อย่านะ โอเค ไปละ อ่าเนี่ยถ้าเป็นแบบเสียงแบบเครื่องยนต์อย่างเงี้ย เสียงไอ้โอ๊ยไม่ไง เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ให้หายใจหายคอกันหน่อยเถอะเพื่อน โอ้โห อยากเล่นแอสซาวมากเลยเนี่ย ถ้าเป็นแอสซาวนะแม่งล่วง <laughs> มันมีคนล่วงแน่ ไม่เป็นไรเรา sniper อยู่แล้ว โอ๊ย ใจเย็น มาอีกแล้วคอยหลบมัน มาละ แล้วกูหลบไง เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้จังหวะเล็ง ยิง เล็ง เล็งยิง เล็ง ยิง ยิง โอเคหมดเวลาละหมดเวลาเล่นแล้ว เครื่องบินมา โอ้ โหมันเห็น หัวแตกไปดิลำเหรอลีลาเยอะ สปอตขึ้นหัว อืมโดนเครื่องบิน โอ้โหโดนเฉย อะไรใจเย็น มันก็ขึ้นมาเดไอ้กัน ร้อยห้าสิบตัวมีปัญญายึดเปล่าญี่ปุ่นนะน้อง โอ้โดนอะโดน ไปไหนอะ ยิงตีนยังตายอ่ะเออ แค่นั้นแหละ อันนี้อันนี้อันนี้ยึกยัก ไม่โดนวะ แปลกระสุนเนาะเฮ้ยเยอะนี่มา เอาตัวนี้ก่อน โดน เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย รอนิ่งแบบนิ่งสุดๆเลยนะ ไม่เป็นไร อันนี้ คนตีละอันนี้ อ่ายิงมั่วๆเสือกโดน เฮ้ยไม่โดนโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษ ไปแล้วจ้า ถ้ามันรู้ตำแหน่งเราแล้วเราต้องมาเล่นนอก ไม่โดน โอ้ เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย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 ยิงแล้ว ดูเนินหินนี้ก่อน ยิงตีนยิงตีน ตีนขาด โอ้ย มันสั่นนะ ฮะพ่อมึงเป็น sniper เหรอ ยิงยังเลย หืม บิดางเป็น sniper เหรอ หืมโอ๊ยพาพี่แอล โอ๊ยนิ่ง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 ยืนนิ่ง นี่หัวแตกบรรจง เด็กเวน เล็งยังเลย เฮ้ยเจอว่ะ โอ้ my god กันบีไว้เพื่อน อยู่ว่ะ เจอว่ะ แน่ดิ้น ดิ้น ใครยิงวะ อย่าโผล่ที่เดิมสิ เข้าไปใกล้หน่อยดีกว่า มีไงมีไงไหม มันไกลไปเหรอวะมันต้องเผื่อ ต้องเผื่อเหรอวะ มาได้เล่นไฟสุดท้ายวะสไนสุดสายอยู่แล้วครับ <laughs> สไนจนบ้านแตกนี่ ยาวไป เริ่มหมั่นในเวนนี่แล้วอ่ะเอาหน่อยไหม เออเออเออสักหน่อยดีกว่า ทำอะไรมันไม่ได้ฮะ เอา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  มา กว่าจริงละไอ้เครื่องบิน คอแซ มา ขอต่ำๆเลยนะ ขอห้าวๆเลยเพื่อน นั่นนี่ <laughs> ไอ้นี่มันเป็น พ่อเป็นนักบินเหรอ หืม ลูกกระสุนหมดวะ เอามาหนึ่งดอก ไหน ไหน ไหนขอต่ำๆอ่ะเออ เอาดิ พ่อเป็นนักบินเหรอหืมหืมหืม เริ่มมัน ไม่โฟกัสเครื่องบิน กูไม่เล่นแล้วคนน่ะ โอ้ไม่เอา มาเด้ เอ้ยฮี มันแม่งว่ะเออ ไม่เจอ หัวแตก ไอ้เหี้ยกู กูรอดมาได้ไงวะอ้อ เฮ้ย เกินโอ้แพ้เลย โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ศูนย์สลาย บ๊ายบาย
ซอยๆนกคุมหลี่นกคุมหลี่ทิ้งคาไซเปอร์ซุปพวกกระเทยบ่รู้จักนักร้องบ่โซ่บ่โซ่คนอะไรหน้าตาดีจมูกโด่งโด่ง ร้านก็สมปองดังโด่งมันกับฝรั่งโอ้ซอยๆนกคุมหลี่